สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้าแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่1ถึงแถวที่6จะเป็นรางวัลที่1แถวที่1จะเป็นหลักแสนนะครับแล้วก็หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แถวที่7จะเป็นแถวที่10ถึงแถวที่18จะเป็นเลขท้าย3ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามากเราจะนำเลขท้าย3ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง4ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870นะครับเราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่19และแถวที่20เป็นเลขท้าย2ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสลากกินแบ่งรัฐบาล เด่น2ตัวล่างงวดวันที่1มิถุนายน 2564 ที่จะถึงนี้ ถูกมาแล้ว15งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะใช้แถวที่6บวกด้วยแถวที่12 2ครั้ง บวกด้วยแถวที่13แล้วก็บวกด้วยแถวที่15ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย2ก็จะได้เลขเด่นตัวที่1บวกด้วย3ก็จะได้เลขเด่นตัวที่2บวกด้วย7ก็จะได้เลขเด่นตัวที่3มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่16เดือน10ปี63ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่1เดือน10ปี63 3บวก4เป็น7 7บวก4เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก5เป็น21 21บวก2เป็น23ก็จะได้เลขเด่น3 21บวก3เป็น24ก็จะได้เลขเด่น4 21บวก7เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ38เข้าเลข3นะครับ2ตัวล่างเป็นงวดที่1 ต่อไปเป็นงวดที่1เดือน11ปี63ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่16เดือน10ปี63 1บวก9เป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก4เป็น23 23บวก4เป็น27 27บวก2เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9 27บวก3เป็น30ก็จะได้เลขเด่น0 27บวก7เป็น34ก็จะได้เลขเด่น4ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ40เข้าทั้ง4ทั้ง0เลยนะครับเข้า2ตัวเลยนะครับสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่2ต่อไปเป็นงวดที่วันที่16เดือน3ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคือวันที่1เดือน3ปี64 8บวก0เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก6เป็น22 22บวก2เป็น24ก็จะได้เลขเด่น4 22บวก3เป็น25ก็จะได้เลขเด่น5 22บวก7เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ19เข้าเลข9นะครับ2ตัวล่างเป็นงวดที่11ต่อไปเป็นงวดที่1เดือน4ปี64ก็จะใช้ผลของงวดก่อนนั้นคืองวดที่16เดือน3ปี64 2บวก6เป็น8 8บวก6เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก6เป็น23 23บวก2เป็น25ก็จะได้เลขเด่น5 23บวก3เป็น26ก็จะได้เลขเด่น6 23บวก7เป็น30ก็จะได้เลขเด่น0ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ05งวดนี้เข้าทั้ง5เข้าทั้ง0เลยนะครับ2ตัวเลยนะครับเป็นงวดที่12ต่อไปเป็นงวดที่16เดือน5ปี64ที่ผ่านมาก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่1เดือน5ปี64 2บวก9เป็น11 11บวก9เป็น20 20บวก3เป็น23 23บวก6เป็น29 29บวก2เป็น31ก็จะได้เลขเด่น1 29บวก3เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2 29บวก7เป็น36ก็จะได้เลขเด่น6ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างคือ14เข้าเลข1นะครับ2ตัวล่างเป็นงวดที่15มาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวล่างงวดที่1มิถุนายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่16มิถุนาที่ผ่านมา 9บวก5เป็น14 14บวก5เป็น19 19บวก8เป็น27 27บวก3เป็น30 30บวก2เป็น32ก็จะได้เลขเด่น2 30บวก3เป็น33ก็จะได้เลขเด่น3 30บวก7เป็น37ก็จะได้เลขเด่น7ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวล่าง งวดวันที่1มิถุนายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลข2เลข3แล้วก็เลข7นะครับ สำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขดับ2ตัวล่างนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ติดตามชมกันได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนปักหลักร้อยบนปัก2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลัก10ล่าง2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บนหลักร้อยบน2ตัวบนแล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ